ช่างน่าสงสารจริง ข้าจะเป็นคนช่วยเจ้าเอง มีธุระอะไรกับผมอย่างนั้นเหรอครับ ดูท่าทางคุณจะร้อนรนน่าดูเลย
なぜ何百年も見つけられぬ。
คิบุสึจิ มุซัน ตัวร้ายและตัวละครหลักจากดาบพิฆาตอสูรที่ได้รับความนิยมไม่น้อยหน้าฝั่งนักล่าอสูรเลยทีเดียว เขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่านักล่าอสูร โดยได้ชื่อว่าเป็นราชาอสูร เนื่องจากมุซันเป็นอสูรตนแรก ผู้ให้กำเนิดอสูรตัวอื่นๆ และเป็นผู้นำสูงสุดของเหล่า สิบสอง อสูรจันทราอีกด้วย เริ่มต้นมาแบบนี้แล้ว แน่นอนว่าในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและค้นตัวตนของราชาอสูรสุดแกร่งคนนี้กันแบบทุกซอกทุกมุมเลยล่ะ มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของดาบพิฆาตอสูรจาก anime และมังงะ มุซันมีรูปร่างสูง เขามีผิวขาวซีดผิดปกติ ทำให้หลายคนสับสนว่าเขาไม่แข็งแรง หรือป่วยเป็นโรคอะไรอยู่หรือเปล่า ผมของเขาเป็นสีดำหยิก มีดวงตาที่คมกริบ สีแดงและนัยน์ตาสีดำ หลายครั้งที่เขาปรากฏตัวออกมาให้ได้เห็นกัน มุซันจะมาในภาพของหนุ่มภูมิฐาน สวมสูทผูกไทและมาพร้อมกับหมวกสีขาวอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ทว่าจริงๆแล้วร่างกายของมุซันเต็มไปด้วยบาดแผลจากตอนที่เขาต่อสู้กับโยริอิจิ ที่ถูกดาบสีแดงชาดฟาดฟันจนเผาไหม้ลึกถึงระดับเซลล์ จนไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แม้ว่าจะผ่านมามากกว่าหลายร้อยปีแล้วก็ตามบาดแผลเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันจะเห็นชัดขึ้นก็ต่อเมื่อมุซันอยู่ในสภาพที่อ่อนแอลงเท่านั้น มุซันมักจะแสดงลักษณะโดดเด่นออกมาให้ได้เห็นบ่อยครั้ง ทั้งรสนิยม แฟชั่นการแต่งตัว การได้รับการศึกษาระดับสูง และการใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่ในฐานะมนุษย์ เห็นได้จากการแต่งตัว ทั้งของตัวเขาเองและภรรยา ตอนที่ทันจิโร่ไปพบ รวมถึงที่เขามักจะอ่านหนังสืออยู่เกือบจะตลอดเวลาและความเชี่ยวชาญด้านเคมีที่เห็นได้ในตอนที่เขาอยู่ในห้องทดลอง มูซันมีจิตใจที่เยือกเย็น โหดเหี้ยม น่าเกรงขาม และฉลาดเป็นกรด เขาไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของมนุษย์คนใดเลย รวมไปถึงเหล่าอสูรจันทรา ลูกน้องของเขาเองก็เป็นเพียงผู้รับใช้ให้เขาเท่านั้น มูซันไม่ค่อยแสดงออกถึงอารมณ์เท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นตอนมีความสุขหรือหงุดหงิดใบหน้าของเขาก็จะเรียบเฉย แต่เมื่อใดที่เขาโกรธ สายตาของเขาจะเปลี่ยนไป และแผ่รังสีอันน่ากลัวออกมา หลังม่านการเป็นราชาอสูรผู้ perfect อย่างมูซัน เขาเป็นคนที่ขี้ขลาดอย่างไม่น่าเชื่อ เขามักจะหลีกหนีความขัดแย้งทุกครั้งที่ทำได้ และจะโน้มน้าวเหล่าอสูรลูกน้องของเขาให้ทำตามคำสั่ง เพื่อให้มือของตัวเองนั้นขาวสะอาด เล่ห์เหลี่ยมของมูซันทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตในสังคมมนุษย์ได้ราวกับคนปกติ แม้กระทั่งการมีครอบครัวสุขสันต์ ภรรยาและลูกที่เพียบพร้อม การมีชีวิตมาอย่างยาวนานทำให้มูซันสามารถรับบทบาทต่างๆในสังคมได้อย่างแนบเนียน การที่มูซันถูกมองว่าเป็นพวกตีสองหน้าทำให้เขาไม่รู้สึกผูกพันอะไรกับพรรคพวกอสูรของตัวเอง ใช้เมื่อมีประโยชน์หมดค่าก็เขี่ยทิ้ง เมื่อไม่ได้ดั่งใจ มุซันจะระเบิดความโกรธออกมา ราวกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุ อย่างที่เห็นในตอนที่มุซันเรียกประชุมอสูรข้างขึ้นในรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี เมื่อเขารู้ว่าเหล่าอสูรจันทรายังไม่สามารถหาเบาะแสของดอกฮิกันบานะสีน้ำเงินได้ เขาทำให้แก้วนับพันใบแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆ นอกจากนั้นเขายังสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าอสูรด้วยการใช้คำสาปที่ไม่มีใครกล้าแม้จะเอ่ยชื่อของเขาอีกด้วย มุซันกลายเป็นอสูรได้ยังไงกันนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามุซันไม่ได้เป็นอสูรมาตั้งแต่เกิด เขาเกิดมาด้วยร่างกายที่ไม่แข็งแรง ป่วยหนักมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง หมอที่ให้การรักษาเขาได้นำยาตัวใหม่ให้เขากิน แต่ก็ไม่ดีขึ้น มุซันจึงโมโหและพลั้งมือสังหารหมอคนนั้นไป แต่ทว่าไม่นานร่างกายของเขาก็กลับแข็งแรงขึ้นอย่างเหลือเชื่อ แต่เขาไม่สามารถอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้ และหิวโหยเลือดเนื้อของมนุษย์สุดๆ โดยยาตัวนี้ที่รักษาอาการป่วยและทำให้มุซันกลายเป็นอสูรนั้น มีส่วนผสมของดอกฮิกันบานะสีน้ำเงิน เมื่อทราบแบบนี้แล้ว เขาจึงออกตามหาดอกไม้ชนิดนี้ และค่อยๆเพิ่มจำนวนอสูรให้มาอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเรื่อยๆ เพื่อที่สักวันหนึ่ง เขาจะใช้ชีวิตท่ามกลางแสงอาทิตย์ และมีชีวิตเป็นนิรันดร์อย่างแท้จริง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่ามุซันสามารถควบคุมอสูรที่เกิดจากเลือดของเขาได้นั้น แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นคือ เขาไม่สามารถควบคุมเนซึโกะ ทามโยะ และยูชิโร่ได้ ในตอนที่มุซันกำลังจะพ่ายแพ้ และกำลังถูกแสงอาทิตย์แผดเผาอยู่ในภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั้น เขาได้คร่ำครวญและหวนนึกถึงความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอด ในตอนที่อยู่ในท้องแม่หัวใจของเขาหยุดเต้นอยู่หลายครั้ง ทำให้เขาต้องดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อให้มีชีวิตรอด อย่างไรก็ตามเมื่อมูซันนึกถึงชีวิตของเขาตอนที่กำลังจะตาย เขาเข้าใจและยอมรับคำพูดของคางายะ อุบุยาชิกิ ว่าสิ่งที่เป็นอมตะในโลกมีเพียงสิ่งเดียวคือ อารมณ์ ความรู้สึก และความทรงจำของใครบางคน ในการต่อสู้ มูซันสามารถใช้รูปแบบการต่อสู้ที่น่ากลัวได้เช่นกัน เขาจะมีบางอย่างที่คล้ายเกล็ดสีแดงเข้ม ขึ้นมาปกคลุมร่างกายส่วนใหญ่ของเขา และยังมีปากพร้อมฟันอันแหลมคมโผล่ขึ้นมาทั่วร่างกาย สิ่งนี้ไม่ได้ใช้เพื่อการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังทำให้เขาสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นในเวลาเดียวกันอีกด้วย เลือดอสูรของมูซัน หลังจากที่ได้รับยาจากหมอที่เขาทดลองรักษาอาการป่วยระยะสุดท้ายแล้ว ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและมีโครงสร้างร่างกายที่เปลี่ยนไป เลือดของมูซันได้พัฒนาคุณสมบัติในการกลายพันธุ์ โดยสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรได้ ทำให้ผู้ที่ได้รับเลือดของมูซัน มีการฟื้นฟูร่างกายที่ทรงพลังในเวลาอันรวดเร็ว มีความเป็นอมตะ ความแข็งแกร่งทางกายภาพเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการใช้ความสามารถเหนือธรรมชาติที่เรียกว่ามนต์อสูรโลหิต นอกจากนั้นมูซันยังสามารถเพิ่มความสามารถให้กับเหล่าอสูรด้วยการให้เลือดในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้รับด้วยว่าสามารถทนต่อการปรับตัวได้แค่ไหน หากมนุษย์ได้รับเลือดจากมูซันมากเกินไป ร่างกายของพวกเขาจะกลายพันธุ์เร็วเกินกว่าร่างกายจะรับไหว ทำให้กลายเป็นก้อนเนื้อขนาดใหญ่ ก่อนจะสลายเป็นเถ้าถ่าน ซึ่งกรณีนี้อาจเกิดขึ้นกับอสูรได้เช่นกัน ความพิเศษของเลือดมุซันยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย มุซันสามารถถ่ายโอนเลือดที่เหลือพร้อมกับความทรงจำของเขาไปสู่ร่างใหม่ที่เหมาะสม ให้กลายเป็นอสูรและควบคุมร่างนั้นได้ และเมื่อไรก็ตามที่เขาสร้างอสูรด้วยการแบ่งเลือดให้นั้น เขาจะแชร์ความทรงจำในอดีตให้กับพวกเขาเหล่านั้นเห็นได้ อย่างในตอนที่ฮังเทงูเห็นภาพของโยริอิจิซ้อนหลังทันจิโร่อยู่ เมื่อเขาถือดาบสีแดงชาด มุซันมีความสามารถในการอ่านความคิดของเหล่าอสูรที่เขาแบ่งเลือดให้ได้ รวมไปถึงเขายังสามารถส่งข้อความผ่านกระแสจิตถึงอสูรตัวอื่นๆได้ แม้ว่าตัวมุซันเองจะไม่ได้ผ่านการฝึกฝนการต่อสู้เหมือนเหล่าอสูรจันทราทั้งหลาย แต่เขาก็มีความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ โดยการต่อสู้กับเหล่านักล่าอสูรนับครั้งไม่ถ้วนในช่วงระยะเวลาพันปีเมื่อต้องต่อสู้มูซันจะใช้แส้ที่มีใบมีดแหลมคมและมีความยืดหยุ่น ขณะที่ใช้แส้นั้นมูซันยังใช้กลยุทธ์หลายอย่างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ เช่น หมุนแส้ด้วยความเร็วมหาศาลคล้ายกับพายุทอร์นาโด หรือฟาดแส้ลงบริเวณพื้นแล้วโจมตีเป้าหมายจากด้านล่าง มวลอสูรโลหิตของมูซันทำให้เขามีความสามารถในการควบคุมร่างกายที่ทรงพลังเมื่อเขาต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เขาสามารถทำได้ในทันที แม้ว่าอสูรทุกตัวจะสามารถควบคุมร่างกายได้ตั้งแต่ต้น แต่ทว่าพลังของมุซันนั้นก้าวไปอีกขั้น เขาสามารถเปลี่ยนรูปร่าง หน้าตา และอวัยวะต่างๆ ด้วยความเร็วและความแม่นยำในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาแปลงร่างเป็นหญิงสาวในตอนเรียกประชุมอสูรข้างแรม และแปลงร่างเป็นเด็กเมื่อคุยกับอาคาสะ ความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขาล้ำไปถึงขั้นที่เขาสามารถสร้างหุ่นเชิดและสามารถควบคุมพวกมันได้ มุซันยังมีโครงสร้างร่างกายและอวัยวะที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ เขามีหัวใจเจ็ดดวงและสมองห้าอัน อวัยวะเหล่านี้ดูเหมือนจะมีส่วนในการสร้างพลังอันมหาศาลของเขา รวมไปถึงความสามารถในการต่อต้านการถูกสังหาร โดยวิธีการใช้ดาบนิจิรินตัดหัว นอกจากนั้นเขายังสามารถแยกชิ้นส่วนของตัวเองออกเป็นพันๆชิ้น เพื่อหลบหนีและกลับมาต่อกันเป็นร่างสมบูรณ์ได้อีกครั้ง พลังของมุซันเรียกว่าสมฐานะราชาอสูรสุดๆ การมีชีวิตรอดมาเป็นเวลาพันปี และมีลูกน้องอย่างอสูรจันทราคอยรับใช้นั้น หากไม่แน่จริงคงทำไม่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่อง Animegine ด้วยนะ